พี่น้องมันบ่แพงแห้ง ตัวนี้ตัวละ 7,000 เด้อเอายางกลับไปคืนมาที่นี่ไปหา ไอ้โต้ที่นี่ อุ้ย โอ้โอ้ยเอา เถิกใหญ่ไอ้ตำซาตำทรายเลยทีนี้เอา นี่ตลาดวุ่นวายพี่น้องตลาดสมปอยน้อยอุ้ย ไม่ยังเคยนั่นเฮ้ยเอาแม่มึงตำกันทรายเลยที่นี่ กูเลยนะ ตลาดวุ่นวายนะตลาดสมปอยน้อยนี่ ใช่ละพ่อใช่ ขายไปแล้วบ่ได้มาขายอ่ะพ่อ ตลาดวุ่นวายเด้อพี่น้องวันนี้ สายดำมีพี่น้องเดี๋ยวใจเย็นเด้อเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ผมเห็นอยู่แต่ว่าผมจะเข้ามาตลาดง่วงงามก่อนแล้วจึงค่อยไปไอ้สาย เลี้ยงเขา
Một phần đi á, về lời lời chết.
ครับก่อน เบียดเข้ามาเว้ย
Ba hai con được một phần nữa đó. Về lời cho đấu.
ซื้อรอยใหญ่ป่ะตัวใหญ่ๆใช่ไหมไหนนี่อันนี้ซื้อยังนี่
ซื้อแล้ว
สองตัวใช่ไหมตัวเท่าไหร่ซื้อไป
ของ59,000
59,000สองตัวเลย
สองตัว
โอ้ยเวียดเป็นซื้อแล้วพี่น้องไอ้เวียดเท่าซื้อไปแล้ว59,000 59,000ก็ตัวละประมาณสองตัวนี่ซื้อไปแล้วใหญ่ๆที่ซื้อก็จริงๆใช่ไหมนี่59,000เมื่อกี้ห้อยเวียดเมื่อกี้นี่59,000 59,000เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตลาดวุ่นวายเอ้าเอ้า โอ้ย ต้องถอยๆนี่ก่อน ตัวใหญ่พี่น้องต้อง59,000เด้อเวียดซื้อไว้พี่น้อง ถ้าใหญ่ก็ซื้อจริงๆนะ ไม่ใหญ่ไม่ซื้อผมหูอยู่ โอ้ ตลาดวุ่นวายอยู่นี่เอา
20,000 แพง อยู่เนาะ
แมนอยู่บ่20,000ได้กี่ตัวล่ะ
สี่แล้วครับ
มื้อนี้เขาซื้อตัวใดมาตัวใหญ่ๆเนาะเมื่อกี้มันซื้อ59,000ตัวบักไกลเลยเมื่อกี้
ใหญ่แต่ว่าแน่น
แน่นเนาะเนี่ย มันได้กำไรเลยนะไปขายต่อนั่นมันฉลาดมันต้องแบบนี้เลยใหญ่แน่นๆบอกโอ้แบบ อันนี้ก็ให้เท่าไหร่แล้วพ่อวะเบียดให้เท่าไหร่
30,000
30,000บ่ โอ้ย ถือแห้งมาตัวนี้ เมื่อกี้59,000ก็ตกตัวละประมาณ20,000
คนเขาไปซื้อขายถึง
20,000เท่าไหร่วะ ตัวนี้เป็นห้อง30,000ถอยก่อนถอยก่อน ตั้งหลักก่อน
ขายอยู่บ้านผมขายถึงแน่ว่าแต่ว่าจะสูง
เอา ไปใส่ต่อเราประเทศนี้เฮา มาย่างมาทางนี้พี่นี่ ถ่ายงัวต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า มันดื้อโอ้
อู้ยบ้าเลย งูเจ้าของตัว
อุ้ยบักไงเลยตัวนี้ของไผเรานี่ เตยตัวใหญ่อะไรไปไหนตัวใหญ่นี่
37,000
37นี่ไงบ่พี่น้องใหญ่แท้ตัวนี้ก็ใหญ่แท้37 37ตัวนี้ ตัวละ5,000มีบ่อ้าย มีตัวละ7,000เด้อตัวผู้น้อยๆ37เนาะ ใส่มีอีกตัวใส่มีอีกบ่ ใส่ตัวละ5,000มีบ่ก็ถามมาในกล่องผม
ไม่มีไม่มี
<laughs> เมื่อกี้
เนี่ยบาท
37
งาน
ตัวนี้ก็ได้อยู่วะ พอพันไหนตัวนี้วะเมื่อกี้มันขึ้นโค้มอยู่เมื่อกี้มันขึ้นโค้มอยู่คุณณรงค์เด้อจะว่าอยู่นครสวรรค์นี่มันขึ้นโค้มได้อยู่เมื่อกี้แต่ว่ามันแพงอยู่37
เนี่ยบาท
โอ้ยง่วง ตลาดวุ่นวายเลย
เดี๋ยวสาวบ่ ไป4,500ไป โอเคจักบาท
ตัวนี้14,500ต่อกันอยู่ ซ้ำนี่ ไปเบิ่งจิล่ะ เอาเบอร์ตัวใหญ่มาพอโทรศัพท์มาเบอร์ตัวใหญ่มาเร็ว0
ศูนย์หยังอบต เบอร์เจ้าศูนย์หยัง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เบอร์โทรศัพท์เจ้าเบอร์หยัง
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่087
นะครับ
เอาไหมเอาไหม
087
ครับ ครับ
505 343
0876505343พอพันไหนตัวไหนเด้อพี่น้องง้อตีขอกเนาะนี่ง้อมันยืดขอกมาตีมาแล้วพอพันไหนตัวนี้ครับแต่ว่าแวบหน่อยนึงล่ะต้องไปขุนเอานะ ง้อนี่ประมาณ4 ปีหา4 ปีกว่านี่ละประมาณนี้มันขึ้นเซิงไปเลยเนาะ
เป็น
มาถอยออกมาก่อน เฮ้ย หลอดออกมาเลย หลอดมาจากวงล้อมของง้อแล้วประเทศนี้สีดำบ่ มื้อนี้สีดำบ่ค่อยพอพี่น้องมีแต่สีออกแดงๆเด้มื้อนี้ สีดำสีแดงๆ ตัวนี้ลายปานใดอีพ่อใหญ่ ตัวง้อเจ้าลายปานใดนี่
บ่ของผมนี่
ของผมเนาะ เอา อันขึ้นโค้งมาแล้วเว้ย มาประเทศยางมากลางๆก่อนเดี๋ยวประเทศนี้ข้างหน้ามันเข้าไปดอกพี่น้องเพราะว่าผมจับกล้องอีกสองมือเนี่ย นี่แม่ลูกลูกผู้ แม่ลูกลูกผู้ อุ้ย
เกียด
งูเหลี่สั่งกันมันห้องเลย
ว่าขึ้นราคาได้พี่น้องแล้วว่าขึ้นต้นละพันแล้วว่า อีบอยแม่ไป เป็นที่ไหนผู้ขายขายใจสิขาด
ได้ไปไหนตัวนี้ โอ้ย มันขึ้นอยู่วัง2 เดือนที่แล้วนั่นมันต้องถึงโชควังคือเก่าตัวนี้ นี่ตัวเท่าไหร่นี่
เขาบอกว่าถือราคาอย่าอายเขา
เออเอาถึงตัวเท่าไหร่เอาทางก่อนเอาไหม
โอ้ยงัวแม่ลูกบ่ถึงหมื่นเถ่าแก่ แม่ลูกห้อง9,000
อีหลีติ
ต่อไปหันละเซี่ยว
แม่นอยู่บ่ หลอดหมื่นนี่เนาะ โอ้มันก็สมราคาอยู่ดอกเนาะ <laughs> สมราคาอยู่ สมราคาอยู่ดอก9,000อีหลีบ่ได้เนี่ย
ให้ไปเก็บไป
อีหลีอีหลีพูดน่ะแวบมาเลย ดากแวบเด้อพี่น้องเด้อลูกเด้อ คันอยากได้ก็ซื้อเอาลูกมันเด้อ9,000เพิ่นว่างัวไทยพี่น้องครับ อัน
เล่าหาปัญหาอยู่เดียวเลย
<laughs>
บ่ขายไก่ตั้งแต่ ขายเนี่ยอาจารย์
เออเอา
ขายแต่ลูกมันก็ขาย
9,000อีหลีบ่ถามก่อน มาเบอร์มา ตั้งเตรียมรับโทรศัพท์
อาจารย์ดอน
มาเร็วๆ ผู้ใดบอกเบอร์ผู้นั้นก็เอาไปขายให้เขาเด้ แถวนี้
เอาไปโหลด
9,000เอาซ้ำนี่
เราบ่ได้ขายให้ชาวบ้าน
เอา เพิ่นขายถือพี่น้องครับ9,000เพิ่นเอาแม่ลูกเพิ่นสิขายในสนามนั่นล่ะพี่น้องบ่เอาเบอร์ก็ดอกเพิ่นว่า
ไอ้ล่างเจ้าบ่ได้งัวถือมาขายบ่ ตัวนี้ของเจ้าบอกไปซื้อซอยจะเอาสี่หาบ่ได้บ่
ดูดิ
ตัวเดียวนี่ล่ะ
มันชี้ปัญหา
สี่หาซื้อนี่
ลูกมันนะ
โอ้ตัวนี้
4,500ว่าซั่นมันแม่นอยู่บ่ 4,500มันถือบ่ดอก แต่มันก็โค้งมันจะจ่อยๆอะ
สร้างเป็นอะไรได้บ้าง
เท่าใดล่ะตัวนี้เฮ้ยจะจ่อยจังซี่นี่
30,000
เท่าใดล่ะอีพอ
นี่ล่ะเจ้าของ
เนี่ยสีไปสีมานั่น
15,500
15,500แม่ลูกเนาะนี่สีขาวๆ
เอาให้
15,500
เอาให้แต่15,000
เวลาร้อยมันก็ถือกับตัว
15,500 ปึ๊บแม่อยู่นี่เด้อ
นี่ ตัวนี้ก็สอง
15,500โอ้ยมันก็จ่อยบ่ดอกไว้เลี้ยงงัวจังได๋เลี้ยงมันจ่อยครับแต่อย่าเลี้ยงให้มันจ่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเลี้ยงจ่อยหลายมันขายยากเนาะแต่แม่มันก็เอาไปขุนดีๆได้อยู่เนาะ แน่นนี่เนาะ
ได้
เฮ้ย
แม่นี่
15,500
ตัวนี้65
ใส่
นี่65
เมื่อกี้16,000เมื่อกี้15,500แม่ลูกเนาะ
บ่แม่เดียวนี่ล่ะ
แม่เดียวนี่6 6,500บ่ เนี่ย
นี่เจ้าของเขา
ต่ำเลย
อย่าเรียนต้นโทกไง
ตัวนี้ 85บ้านนอกอย่าขายแพงเลยเด้อถ้าอยู่ในตลาดเขายังไงแปด
วันน้องอย่าขายแพงหลาย
ได้ไปไหนตัวนี้ ของเก่า
ไหนน่ะของไผ
ของแม่
เท่าใดเอา
หามันว่า
85บ่
เออ
เอาเบอร์มาเบอร์มา ใส่เลขมา ตัวนี้15,500เอาใส่เลขมาเร็ว รับผิดชอบเบอร์เจ้าของไหน
2160112
098 216
0112
0112เอา ใส่ใส่ ใส่ใส่ แต่ละคนนี่ต้องรับผิดชอบงัวเจ้าของไหนเขาโทรมาเขาโทรมาให้เจ้าเด้อย่ามาให้ผมเด้อใส่ใส่อีก ใส่ใส่
อย่าขายแพงหลายบาทดีว่าติดมือติดตีนอยู่ว่าจะ
ใส่ละโอ้ลูกผัวใส่ใส่
อันหนาเซล่าในทีล่ะ
อ๋อแม่ลูกบ่พอ
ตัวเดียวครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
13,000ครับ
เมื่อ
13,000ซื่อๆนี่
13,000ซื่อๆ
แม่น
13,000
เขาจะ11,000กับ9,000ครับ
13,000
แม่น
ยังคือเลี้ยงจอยนะครับเหรอ
มันบ่ได้เลี้ยงจอยหรอกมันหลายตัวมันก็เลยจอยงวก
<laughs> โอ้ย เอาหญ้าใส่มันแหน่
ครับ
บ่เป็นหยังพี่น้องครับถ้าผู้ใดซื้อไปแล้วห้ำสองกระสอบเนี่ย
แม่น
อ้วนขึ้นมาทันทีเลยได้ราคาเลยเด้ ห้ำเลยพี่น้องห้ำ ผู้เฒ่าเพิ่นบ้านมันจะมีเวลาเกี่ยวหญ้าเนาะ หูเลยดานี่ 13,000ซื่อๆ
แม่น
เอาเลขมาเลขมา ครับ
088
088
517
517
9441
9441
ครับ
เอา
ไม่มืด
ห้อยมืด ตัวนี้ของไผปุ่งๆอยู่ของอ้ายบ่ มีหมดแล้วบ่ของไผตัวนี้หมดแล้ว โอ้ยขอสีดำแล้วเว้ย มาพี่น้องเบิ่งสีดำมาตัวนี้สีดำดำดีสีบ่ตกของไผตัวนี้
10,000ครับ
อ่านพี่น้องที่ว่าถามผมว่าสีดำเด้อพอละตัวหนึง ดำแท้ดำบ่ดีสีบ่ตกเนาะตัวแม่อีกต่างหาก
7,000บ่ได้
เนี่ยมีคนมาตอน 7,000อยู่ตอน เขาขาย11,000
ขายแล้ว10,000
ต้นแม่เลยพี่น้องครับ ต้นนี้คืองัวไทยบ่เหรอ
ไทยไทย
แสดงว่าพอมันก็ต้องเป็นตัวดำว่ะ ขาย10,000เด้ตัวแม่พี่น้องครับงัวนี่มีลูกคือสิเคยมีลูกมาตัวหนึงวะ เนาะ ย่างหนีไปไสล่ะมานี่เอาเบอร์มาเร็วเร็ว
เบื่อเพิ่นเนี่ย
เอาเบอร์มาเร็วเร็ว
087
087 252
8014
8014เอ้าตั้มก็เป็นเว้ย
นี่ถ้าตัวนี้น้ำเนี่ยนี่
ตัวนี้11,000ตัวนี้11,000ต่อเนาะหมื่นรอดได้เนาะ ตัวนี้หมื่นรอดได้อยู่เด้อสีดำดำสีบ่ตก
ตัวนี้นี่ขายลูกมันแล้วยังเหลือแต่แม่มันเอา10,000เพื่อน
ลูกมันแม่มันเสีย11,000บ่
แม่นครับ
แสงไปทายทางนี้กันเบอร์เจ้าเมื่อกี้พี่น้อง
ท้องด้วย
ตัวนี้มันทองบ่
ท้อง3 เดือน
โอ้ งัวแต่ละโตนี่พี่น้องโอ้ยบ่เป็นมันจากเวียบแพงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อล่ะสีโคขึ้นเป็นลำๆแต่ว่าลูกมันขายอะไรไปเฮ้ยลูกขายไปเท่าไหร่ ลูกมันขายไป6,000นั่นวะเอาเบอร์เมื่อกี้กับงัวสีดำมันน่ะ เอาย่างไปใส่ต่อเนาะว่าติเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดวุ่นวายกันเด้อพี่น้องไปเบิ่งตลาดวุ่นวายกันอุ้ยตัวนี้งามว่ะ ของไผตัวนี้อีพ่อ
ตัวนี้40,000ครับ
แน่ลูกพิชาติตระกูลแท้บักนี้เนาะ
เออ
นี่เจอของงามเลยพี่น้องเจอไม้งามเมื่อควันบิน